สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดอกดินมาผสมดอกอินทผลัมนะครับ ช่อดอกนี้แตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตื่นเช้ามาก็เห็นดอกนะครับ หรือว่าจั่นอินทผลัมนี่แตก พร้อมที่จะผสมแล้วนะครับ เมื่อเฮาเห็นนะครับ เฮาก็จัดการนะครับ ผสมเกสรตัวผู้นะครับ อันดับแรกก็ฉีกกาบออกซะก่อน ฉีกกาบจั่นอินทผลัมตัวเมียออกนะครับ เพื่อจะได้นะครับ คลี่จั่นหรือว่าสายจั่นอินทผลัมตัวเมียให้กระจายออกนะครับ จั่งค่อยผสมนะครับ เฮาก็ฉีกกาบจั่นออกนะครับ ถ้าก้านเกะกะนะครับ หรือว่าก้านบังเฮาหลาย เฮาก็โน้มๆ ลงได้นะครับ ฉีกแล้วก็ตัดออกนะครับ สำหรับกาบจั่นอินทผลัมตัวเมีย เป็นพันธุ์บาฮีสีเหลืองอายุ 3 ปีนะครับ ดอกดินก็ผสมไปหลายจั่นแล้วล่ะครับ จั่นนี้ก็เป็นจั่นที่ 7 นะครับ เป็นจั่นที่ 6 หรือที่ 7 นี่แหละนะครับ เพราะว่าผสมไปเรื่อย มื้อละดอกสองดอกนะครับ ทั้งหมดมี 8 จั่นนะครับ สำหรับปีแรกนะครับ ของต้นพันธุ์บาฮีนี่นะครับ ออกดอก ออกจั่น 8 จั่นนะครับ บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ สำหรับจั่นนี้นะครับ การนับเบิ่งว่านะครับ มีสายจั่นนี่จักสายนะครับ เมื่อเฮาอยากตัดแกนกลาง เฮาก็ตัดได้นะครับ ขัดออกมาแกนกลางนะครับ ดึงๆ ออกมาแล้วก็หนีบกึ๊บนะครับ ขาดก็เอาทิ้งนะครับ ทิ้งไว้โคนๆ เหง้านะครับ โคนๆ ต้นนะครับ แล้วก็คำนวณนะครับว่าเฮาสิเอาไว้สั้นไว้ยาวปานใดนะครับ ตัดปลายออกให้เพียงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดอกดินก็ตัดเลยนะครับ บ่เสียดายดอกนะครับ เพราะว่าเป็นปีแรก เอาไว้ยาวหลายก็อาจจะหน่วยบ่ใหญ่นะครับ หรืออาจจะหล่นได้นะครับ เวลาติดลูกใหญ่ขึ้นมานะครับ ยังบ่ทันส่ำใดก็สิหล่นไปซะก่อนนะครับ เช้านี้ก็ลมแฮงนะครับ จั่นที่ดอกดินเคาะกระดาษอยู่นี่นะครับ ออกแต่เมื่อวานนี้นะครับ ผสมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เอากระดาษห่อไว้กันลมพัดเกสรหนีนะครับ เช้าลมแฮงก็เลยเอากระดาษนะครับ ปฏิทินเก่าๆ นะครับ มาห่อๆ ก็มีหลายวิธีนะครับ ที่จะผสม จั่นอินทผลัมตัวเมียนะครับ ที่พร้อมที่ผสมนะครับ ก็เราจะสังเกตเบิ่งนะครับว่าเขาจะมีเกสรตัวเมียนี่นะครับ พร้อมที่จะผสม ก็จะเห็นดอกของเขานะครับ ที่จะมีขนนะครับ เล็กๆ อยู่ปลายดอกนะครับ ดอกตัวผู้นะครับ มื้อวานนี้ ตอนแลงได้เคาะเอาเกสรแล้วนะครับ ยังออกบ่ทันหมดนะครับ ก็เลยเอามาเหน็บๆ ไว้ เพื่อให้แมลงซ่อยผสมอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นดอกตัวผู้นะครับ ในคลิปที่แล้ว ดอกดินเฮ็ดคลิปติดต่อกันนะครับ สองคลิป ตอนเก็บดอกอินทผลัมตัวผู้นะครับ เราก็ใส่แป้งนะครับ จุ่มละอองเกสรตัวผู้แล้วมาเคาะๆ นะครับ ปัดๆ นะครับ กับดอกตัวเมียนี่นะครับ จั่งซี้ละครับ เพื่อจะให้เกสรตัวผู้นะครับ เข้าไปอยู่ในเกสรตัวเมียที่พร้อมจะรับเกสรตัวผู้ แล้วก็ผสมกันติดเป็นลูกนะครับ คือกันกับเฮาผสมดอกบักอึนี่แหละเนาะนะครับ แต่ว่าดอกบักอึ เกสรตัวผู้จะเหนียวนะครับ บ่คืออินทผลัมเด้ อินทผลัมนี่จะคุ้งนะครับ ปลิว น้ำหนักเบานะครับ ถ้ามีลมแฮงก็พัดขวมพัดกายนะครับ ละอองเกสรละเอียดมากนะครับ พอๆ กันกับแป้งนะครับ ความละเอียด แป้งโรยตัวเอานี่แหละครับ นี่แหละครับ ก็เอาแป้งนะครับ ขนนุ่มๆ แป้งขนกระต่ายนะครับ จุ่มละอองเกสรตัวผู้ แล้วก็มาเคาะๆ ใส่ปัดๆ นะครับ ให้ทั่วๆ กับจั่นตัวเมียนี่แหละครับ ที่พร้อมผสม เฮาก็จัดการผสมนะครับ ส่วนจะติดหลายติดหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเฮานี่แหละครับ ผสมไปต่อนะครับ เฮามีละอองเกสรตัวผู้หลาย เพราะว่าอินทผลัมตัวเมียของเฮานะครับ มีบ่หลายต้นนะครับ ปลูกไว้ในสวนพอได้นะครับ กินเจ้าของนะครับ ถ้ามันเหลือกินก็จั่งค่อยแบ่งพี่น้องนะครับ นี่เคาะๆ เคาะๆ ปัดๆ นะครับ เมื่อลมแฮงเฮาก็เอากระดาษมาห่อนะครับ จะเป็นกระดาษหรือว่าจะเป็นถุงนะครับ หรือว่าจะเป็นขวดนะครับ ขวดน้ำอัดลมใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ หรือว่าขวดน้ำใหญ่ๆ ก็ได้ ตัดแล้วก็เอามาสวมดอก ถ้ามีแนวเป่านะครับ ดอกดินก็มีแนวพ่นใส่อยู่นะครับ ก็มาพ่นใส่อีกรอบหนึ่ง นอกจากที่ ได้ เอาแป้งทาแล้วนะครับ สั่นๆๆแล้วก็พ่นใส่นะครับ ออกแน่บ่ออกแน่นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเฮาผสมของเฮาเองน้อยๆต้นนะครับน้อยๆจันนะครับเสาละดอก2ดอก เสานี้ก็น่าจะ2ดอกนะครับ แต่ว่าดอกนี้ แตกแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับเห็นแตกแยมๆแต่เมื่อวาน นะครับ ตอน แรงๆนะครับ ตื่นเช้ามากก็เลย จัดการผสมเลยนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็เน็บกระดาษนะครับเพื่อ ห่อไว้ให้ จันอินทผลัมตัวเมียนี่นะครับมีเวลาได้ ผสม ละออง ตัวผู้นะครับจะได้ติด ติดมั่งบ่ติดมั่งนะครับก็ต้องรอดูกันละครับว่ามือใหม่จังดอกดินนี่ จะผสมอินทผลัมติดบ่ แต่เราก็ต้องทดลองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้โดยตัวเอง สะสมนะครับสั่งสมประสบการณ์ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับความรู้เพื่อ จะได้เป็นแนวทางพัฒนา นะครับตัวเจ้าของเองนะครับอยากปลูกกันได้เฮาก็ปลูกนะครับอยากปลูกอินทผลัมเฮาก็ปลูกนะครับอดทนรอมา3 ปี ก็ได้ ผลผลิตนะครับปีแรกออกจันทร์ส่วนจะ ติดดอกติดหน่วย นะครับ <laughs> ดกซ้ำใดก็ต้องรอเหมือนกัน ดอกดินก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ความมาฟังนี่ก็ เห็นอีกดอกหนึ่งนะครับแตกพร้อมผสมแล้ว ก็เลยจัดการผสมซะเลยเพื่อจะได้นะครับดอกอินทผลัม หรือว่าจันอินทผลัมที่ ผสมตอนเช้าๆนะครับก็ประมาณ7 โมงนะครับ ก่อนที่จะดอกดินไปทำงาน8 โมงก็ผสมดอกอินทผลัมไว้ซะก่อน จะ ได้ นะครับบ่เสียเวลามาผสมตอนแรกหรือว่า เช้ามือใหม่นะครับอินทผลัม ตัวเมียนี่นะครับ ก็ถ้าแตกออกมาแล้วก็บ่เกิน3 มื้อนะครับก็ต้องผสมถ้าบ่ผสมก็จะเฮ็ดให้ นะครับ อินทผลัม ที่เฮาผสมมือที่3ที่4อาจจะติดยากนะครับอาจจะติดน้อยเปอร์เซ็นต์การติดอาจจะน้อยลงไปเรื่อยๆยิ่งหลายมือยิ่ง นะครับเปอร์เซ็นต์การติดลูกก็จะ น้อยลงไปเรื่อยนะครับ ผสมวันที่เท่าใดก็เขียนไว้ละครับ เขียนในการกาบไว้ เพื่อจะได้รู้ว่าเฮาผสมวันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับก็นับไปอีก150มื้อนะครับ พูนแล้วครับเดือน กรกฎาคมแล้วครับก็คงจะได้ชิมกันนะครับถ้าติดเด้นะครับก็มีจันทร์บ่สมบูรณ์แน่นะครับสมบูรณ์แน่บ่สมบูรณ์แน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ จันทร์ที่สมบูรณ์ ก็จะมีอยู่4จันทร์นะครับจันทร์ที่บ่ค่อยสมบูรณ์ ก็จะมีอยู่4จันทร์นะครับรวมทั้งหมดแล้วต้นนี้ได้8จันทร์นะครับสำหรับปีแรกของอินทผลัมสวนดอกดิน นะครับส่วนพันธุ์โคนิซีนั้นนะครับติด3จันทร์ เห็น3จันทร์นะครับเห็นแท่งดอกของมา3จันทร์ก็ผสมไปแล้วนะครับ จันทร์แรกก็ ผสมไปแล้วล่ะนะครับตั้งแต่วันที่25เดือน มกราคม เดือนกุมภาก็ได้ผสมอีก2ดอกนะครับ บาฮีนี่ผสม นะครับ เริ่ม เดือนกุมภานี่แหละครับ ครั้งละดอก นะครับครั้งละดอกก็หมายถึงว่าตอนเช้า นะครับที่บานพร้อมจะผสมก็บางมือก็2ดอกบางมือก็ดอกเดียวนะครับ ก็เหลืออยู่ดอกหนึ่งนะครับที่ยังบ่ทันได้แตกนะครับดอก ที่8นะครับยังบ่ทันแตกอยู่นะครับ เมื่อ แล้วก็ เราก็ต้อง ผสมไว้นะครับถึงจะบ่สมบูรณ์ก็ผสมไว้นะครับเพราะว่าเป็นปีแรกติดมั่งบ่ติดบ้างก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับปีต่อไปนะครับถ้าเราบำรุงต้นดีๆก็อาจจะให้นะครับจันอินทผลัมของสวนเฮา นะครับ ออกจันได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับปีนี้8ปีหน้าอาจจะ12 13หรือว่า14นะครับสั้นๆสั้นๆแล้วก็พ่นใส่แล้วครับนี่นะครับอุปกรณ์ นะครับตัวเป่าลมนะครับ เคาะเคาะเคาะแล้วก็พ่นใส่นะครับ พ่นไกลๆจักหน่อยพ่นไกลๆลมเป่ากายมืดนะครับละอองอินทผลัมตัวผู้ ไกลๆจักหน่อยก็ บีบพูดใจนะครับหรือว่าจะใส่แป้งนะครับปัดเอาก็ได้เช่นกันนะครับตามความสะดวก ดอกดินอยู่คนละฝั่งกับกล้องนะครับพี่น้องอาจจะบ่เห็น นะครับ บ่มีคน ถือกล้องถ่ายให้นะครับตั้งกล้องมุมเดียวก็เลย นะครับหันไปทางพุ่นก็เลยบ่ได้เอากล้องไปนำนะครับพื้นที่บ่ สะดวกปานใดที่จะตั้งกล้องนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับก็เห็น มุมเดียว ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชม พ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ